นี่พอลอยแล้วอุ้ย เร็วจริงๆด้วยทุกคนดู ว้าว
Wow.
ว้าวแหวกว่ายไปครับปลาลองกินนะปึ้งเฮ้ย เฮ้ย ปลากลายเป็นต้นมะพร้าวเฉยเลยครับซีต้า อุ้ยแล้วมันเดินได้ด้วย ปึ๊บ
นี่บอส
อุ้ย เป็นบอสแล้วป้าต้องทำไงกับมันนะ
ป้าต้องคุยกับมันครับ
เขาบอกเขาจะให้ของขวัญเราครับนี่ไงซีต้าป้าได้รวมมาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ PaGazzy และก็น้องซีซ่านะฮะวันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม Wacky Wizard กันอีกครั้งดีไหม
ดีครับไม่ได้เล่นมาหลายวันไหม
ใช่ไม่ได้เล่นมานานในเกมนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเวทมนต์ดีไหม มาลองปรุงยาแล้วก็มาดูกันครับว่าพ่อมดซีซ่าเนี่ย
โอเคครับ
จะมีอะไรเจ๋งๆให้เราได้ดูบ้าง
โอเค
โอเค ไปที่โต๊ะทำงานของเด็กซีซ่ากันครับ
โต๊ะหนูอยู่ตรงนี้
นี่ฮะซีซ่ามีวัตถุดิบเยอะเลยนะซีซ่าครับอันแรกนี่จะให้ป้าลองอะไรครับ
ลองยานี้เลย
ยานี้เลยเหรอ นี่ปรุงรอไว้อยู่แล้วนะฮะเปิบ โอ้
แปลงร่างเป็นโกเลมไง
โอ้ โหนี่ป้ากลายเป็นโกเลมเลยฮะ นี่พ่อมดซีซ่า
ใช่หนูมีวัตถุดิบแบบนี้โอเคกด reset
ตัวใหญ่มากครับทุกคน เริ่มต้นที่โกเลมนะ ไป
โอเค
อันต่อไปครับ
อันต่อไปก็เอามะพร้าวครับ
มีมะพร้าวนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูมะพร้าวหน่อยดิ
ครับ นี่
นี่มะพร้าวหรือลูกโบลิ่งเนี่ยดิ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวนะอ่ะใส่ไป มะพร้าวและอะไรอีกครับ
แล้วก็ กบโอเค ก็จะได้เป็น
อ๋อเป็นมะพร้าวกับกบใช่ไหม
ใหญ่ป้าจะได้เป็นอะไรลองคิดดูดิ
อุ้ยไหนดูซิว่ามันคือ
ป้าต้องกด
เชฟ โอ้เป็นแทมโบลีน ว้าว ปึ้งได้ โอ้โห แล้วมันกระโดดได้สูงมากเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าว
ตาย
ใช้ได้ครับวันนี้
โอเคปิดอันนี้ไปต่อไปก็
ต่อไปเป็นอะไรดีครับ
มะพร้าวกับ
เป็นมะพร้าวนะ
นูเตือนแล้วกัน
นูดเดิลเหรอ
แล้วก็ปรุงมาแล้ว
ปรุงโอ้นี่เป็นยาเป็นสีเขียวนะครับปึ๊บ ไหนดูซิว่ามันจะเป็นอะไร ปึ๋งอุ้ย
แขนมะพร้าว
แขนป้าเป็นต้นมะพร้าวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวปะครับเดี๋ยวยังไม่ลบมันยังมีอีกแบบหนึ่งคือ มะพร้าวกับ เปลือก
เกือกม้าเหรอ
ใช่ป้าลองกินดูสิจะเป็นทั้งขาทั้งแขนเลย
ไหนดูซิ บึ้งเอ้ยจริงๆด้วย โอ้นี่ซีซ่านี่เป็นพ่อมดที่จำสูตรยาได้แม่นเป๊ะเวอร์มากเลยนะ
<laughs>
นี่มันเหมือนกับมนุษย์ลิงมากกว่านะซีซ่า
<laughs> โอเคกด reset
ใช่ไหม โอเค เอาครับซีซ่าต่อไปเป็นอะไรดีครับ
มะพร้าวกับกิ้งก่าครับมะพร้าว
มะพร้าวแก้วเหรอ
ใช่มะพร้าว
เดี๋ยวบอกป้าก่อนสิว่ามะพร้าวเนี่ยซีซ่าไปได้แต่ใดมา
จากการฆ่าบอสในภูเขาไฟครับ
เอ้าเหรอ โอเคครับตอนนี้มะพร้าวเป็นพระเอกของเราเลยนะ
ใช่ป้าลองกินดู
นี่ครับยาออกมาแล้วป้าลองกินนะ เชิบ ปึ้งเฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ป้ากลายเป็นต้นมะพร้าวเฉยเลยครับซีซ่า อุ้ยแล้วมันเดินได้ด้วย สุดเจ๋งนี่คือต้นมะพร้าวเดินได้ อะไรกันครับเนี่ย
ดูปีต้นมะพร้าวได้ไหม
ได้ไหมเดี๋ยวดูดิ
เหมือนมันจะยืนบนนั้นได้ บนนี้ได้
เออจริงๆด้วยซีซ่าครับขึ้นมายืนอยู่บนต้นมะพร้าวได้ด้วย
โอเคมา
โอเคมา
เอายาใหม่
อันต่อไปครับ
ต่อไปคือ ปานีโม
ปานีโม่ครับทุกคน
กับ นก
กับนก เอ๊ะเอาสัตว์มาใส่สองอันรวมกันดูซิว่าจะเป็นยังไง ชึบ งำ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  อุ้ย
โอ้ยฟ้าว่ายน้ำ
อ๋อปลาว่ายน้ำครับ
บนอากาศ
เดี๋ยวดูดิ
ฟ้าครับเราว่ายน้ำแล้วก็สามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้
ไหนดูดิเออใช่จริงๆด้วยโอ้นี่ซีซ่าลอยไปสูงมาก
ขึ้นไปบนฟ้าว่ายขึ้นไปบนฟ้าได้
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
เจ๋งอะ
เฮ้ย เท่
เดี๋ยวลองเพิ่มความเร็วมันไหม
เพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็วต้องใช้เกือกม้า
เอ้ยเอาไหน
เพิ่มมาเท่านี้ปาคิดว่าจะเร็วขึ้นไหม
อุ้ยนี่คือไอเดียของเด็กซีซ่านะครับเดี๋ยวลองดูดิ ปึ้งนี่พอลอยแล้วอุ้ย เร็วจริงๆด้วยทุกคนดู ว้าว ว้าวแหวกว่ายไปครับ นี่คือการว่ายอากาศใช่ไหม
ใช่
อุ้ยถ้าเราลอยตัวอยู่ได้ด้วย สุดเจ๋งอุ้ยดูซีต้ามาว่ายแข่งกันไหม มาซีต้าดูซิว่าใครจะไปถึง ฟาร์มก่อนโอเคเปล่า
โอเค
มาแข่งกัน โอ้ยซีต้าลงต่ำครับ ดูซิว่าใครจะถึงฟาร์มหลังสีแดงก่อน เฮ้ย ซีต้าฟ้ามาแล้ว อุ้ยฟ้ามีแรงปลายครับ ดูการว่ายของป้าฮะฟรีสไตล์
หนูมาถึงก่อนแล้ว
เฮ้ยต้องเข้าไปข้างในก่อนจึ๊บโอ้โห
หนูเข้ามาข้างในก่อนแล้ว
ซีต้าเอาชนะไปครับอุ้ยซีต้าว่ายเร็วมากเลยนะทุกคน
<laughs>
ป้าว่าเราลองกันมาเยอะแล้วอะซีต้าเดี๋ยวซีต้ามาดูโต๊ะป้าดิครับโต๊ะป้าเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมันยังไม่เยอะเลยอะซีต้าพาป้าไปหาวัตถุดิบอีกสักอย่างได้ไหม
โอเคครับ โอเค ป้าต้องเอานี้ครับป้าต้อง
อันไหนครับ
พริกมาก่อนครั้งแรกหนูจะให้ป้าเอานวมครับพริกตรงนี้ครับ
เอาพริกใช่ไหม
ใช่เอายาพริก
ใส่เข้าไปครับปึ๊บ
ใส่ในนี้แค่อันเดียวแล้วก็กดสปาวออกมา
แล้วกด spawn เหรอครับปึ๊บ มันจะมียาออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ต้องกินนะครับ
ครับต้องทำไงฮะ
ไปตรงนั้นครับ
โอเคครับวันนี้ซีซ่าได้เป็นพ่อมดระดับ มืออาชีพเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่จำสูตรยาได้หมดเลยนะฮะ โอ้โหโตขึ้นนี่หนูอยากเป็นพ่อมดไหม
ไม่
โตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร
เจ้าของสวนสัตว์
อ๋ออยากเป็นเจ้าของสวนสัตว์ต่างหากใช่ไหม
ใช่
โอเค
ป้าเอาไปเผาเลย
ไปเผาเหรอครับกดตรงไหนครับ
กดคลิกครับ
คลิก ตรงนี้เหรอ
ใช่
ชึบ อุ้ยไฟอ๋อไปเผาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้อ๋อประตูก็จะเปิดออกมาครับทุกคน
เดี๋ยว โอเคไป เข้าไปได้
เปิด แล้วก็ต้องเข้ามาด้านในนี่เพื่อมาทำ quest ใช่ไหม
ใช่ครับลงมาตรงนี้ครับ
แต่สิ่งที่ป้าสงสัยคืออะไรรู้ไหมซีซ่า
เลย
เรื่องราวพวกนี้นี่หนูรู้ได้ไงครับ
เพราะว่าหนู ลองเอาพริกไปใส่ดู
หรอ
ด้วย
แล้วก็รู้ได้ไงว่าต้องเอาพริกมาเผาเพื่อที่จะเปิดประตูนี้ขึ้นมา
มันมีป้ายครับ
อ๋อเหรอ โอ้โหนี่ครับทุกคน นี่ถ้าปามาเล่นเองนี่คือ ไม่สามารถเลยนะฮะ ว่าต้องทำอะไรยังไงต่อไปครับ มาซีซ่าเร็วอ๋อเดี๋ยวเราต้องเอายานี่ไปด้วยใช่ไหม
ใช่
ปึ๊บแล้วต้องถือไปถูกปะ
ใช่
โอเค
เปล่าปะครับป้าต้องกินก่อนครับ
อ๋อปาต้องกินก่อนนะครับปึ๊บ ปึ้ง
ป้าเป็นนักกล้าม
อ๋อปาเป็นนักกล้ามแล้วไงต่อครับ
แล้วก็เดินไปที่แล้วก็วิ่งไปที่เดิมครับเราต้องปรุงยานี้เพราะว่าเราต้องยกกุญแจครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นกุญแจยักษ์
เข้าใจแล้วครับนี่ฮะทุกคน เพราะกุญแจมันใหญ่มากตอนนี้เราเป็นนักกล้ามแล้วแล้วก็มีแรงเยอะที่จะไปหยิบกุญแจใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่มันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องมากครับแล้วเราก็ unlock ใช่ปะ
ใช่ครับ
ปึ๊บประตูเปิดออกมาแล้วครับซีต้า
พอประตูเปิด มาแล้วครับแล้วก็ต้องมาคุยกับคนนี้
ครับ
เราต้องปรุงยา DNA ให้เขาครับ
อ๋อเราต้องกลับไปปรุงยาให้เขาใช่ไหมเป็นยา
ใช่
DNA เหรอ
ยา DNA ของเรา
ป้าต้องไปที่หม้อของตัวเองถูกไหม
ใช่แล้ว
ซีต้ากด warp มาป้าต้องใส่อะไรบ้างครับ
เขาต้องใส่แฟรี่ครับ
แฟรี่ครับปึ๊บ
ใช่5 อันครับ
5 อันเลยเหรอ1
3 อันก็ได้
2 3 3 อันก็พอครับ แล้วก็กด spawn มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไงต่อครับ
ป้าก็กินครับ
ต้องกินด้วยเหรอ
ใช่
ขอกินหน่อยนะปึ๊บ อุ้ย
กินแล้วต่อไปป้าต้องเข้าไปในหม้อครับ
ปึ๊บป๊าเข้าไปแล้วฮะ
ป้าเข้าไปแล้วแล้วก็จะได้ยา DNA ของเราแล้วป้าก็ลบแฟรี่
ปึ๊บหายไปแล้วฮะ
แล้วก็กดสเปายาออกมาเลย
โอ้โหวิธีการทำนี่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกินนะทุกคน เรียบร้อยแล้วครับซีซ่า
โอเคครับมาครับ
วิ่งต่อไปแล้วก็วิ่งกลับไปที่ quest ใช่ไหม
ใช่
แล้วป้าก็ต้องเอายามาให้คนนี้ครับ โอ้โหนี่เขาหน้าตาน่ากลัวมากเลยเขาเป็นใครเนี่ยเขาบอกให้เราผ่านทางไม่ได้แล้วครับซีซ่า
โอเคครับ
ป้าก็ต้องเดินผ่านทางไปใช่ไหม
ใช่ครับปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่บอส
อุ้ย เป็นบอสแล้วป้าต้องทำไงกับมันฮะ
ป้าต้องคุยกับมันครับ
เราต้องคุยกับบอสนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาบอกเขาจะให้ของขวัญเราครับนี่ฮะมันมีขึ้นเครื่องหมายอยู่ด้านล่างครับนี่ไงซีซ่าป้าได้รวมมาแล้วครับ
โอเคครับป้าก็ teleport กลับไปท
โอ้โห
ี่ เดิมเลยครับ
นี่ครับกว่าจะได้ item แต่ละชิ้นครับไม่ง่ายเลยครับทุกคนแล้วนวมนี่ป้ามันทำอะไรได้บ้างครับซีซ่า
เอานมมาใส่กับกบจะกลายเป็นหมัดกบครับ
แป๊บหนึ่งนะป้าขอเดนก่อนปึ๊บป้าเอานวมใส่ไปกับกบใช่ไหม
ใช่
กบป้ามีแล้วครับปึ๊บไหนขอดูหน่อย ชึบ ไหนลองกินเข้าไปดิ ปึ้ง อ๋อเป็นนวมกบแบบเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ครับต่อไปก็เป็นนวมกับเศษดาวเคราะห์
อ๋อเป็นนวมนะนวมกับป้าจะลองใส่นวมนะครับกับเศษดาวเคราะห์ตามที่ซีซ่าบอกนะครับปึ๊บ นี่ป้าชักเริ่มรู้จักแล้วครับว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง กดสปาออกมา ไหนป้าลองกินดูนะว่ามันจะคืออะไร ชึบ ปึ้งอุ้ย
เป็นหมัด
สุดเท่นี่มันดัดหมัดดาวเหนือนี่ใช่ไหม
ใช่
นี่เขามีแต่หมัดดาวเหนือนี่หมัดดาวเคราะห์ใช่ไหมซีซ่า
เชอะ
โอ้นี่ครับมีไฟด้วยฮะปึ้งปึ้งโอ้โห สุดเจ๋งเอาละครับซีซ่าและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ถูกไหม
ใช่
เรามาลองปรุงยากันครับกับพ่อมดซีซ่าครับโอ้โหได้ตัวยากันไปเยอะมากเลยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบา
ต่อยต่อย
ย
ต่อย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 